รถบัสไฟฟ้าไร้คนขับ คันแรกของไทย วิ่งให้บริการฟรีรอบอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา หวังให้เป็นต้นแบบช่วยกระตุ้น ยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าไร้คนขับในอนาคต วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา บริเวณด้านหน้าโรงแรมกรุงศรีริเวอร์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสาวสุภมาศอิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว เป็นประธานพิธีเปิดตัวรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับ ต้นแบบเทคโนโลยี ห้าจี คันแรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นโครงการนำร่อง เปิดทดลองใช้งานเป็นครั้งแรกบนถนนสาธารณะ ให้บริการบริเวณรอบอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา บึงพระราม เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการรถบัสไฟฟ้าอัตโนมัติไร้คนขับ ห้าจี นี้ เป็นผลงานจากการศึกษาวิจัยและพัฒนา โดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช ให้ทุนจำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท มอบหมายให้ศูนย์วิจัย Mobility Vehicle Technology Research Center Move มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มจธ เป็นผู้รับผิดชอบหลักในการพัฒนาร่วมกับบริษัท Turnkey Communication Service จำกัด มหาชน หรือ ที เค ซี ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านระบบ ห้าจี และระบบเทคโนโลยีดิจิทัล นำองค์ความรู้ทางด้านการเชื่อมต่อระบบสื่อสาร เทคโนโลยีที่เรียกว่า ซี วี สอง เอ็กซ์ หรือ Cellular Vehicle to Everything บนเครือข่าย ห้าจี มาประยุกต์ใช้ ขณะที่บริษัท GenServe จำกัด เชี่ยวชาญด้านระบบหุ่นยนต์และยานยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติ และบริษัท Nextpoint จำกัด มหาชน ผู้ผลิตรถโดยสาร อี วี ทั้งนี้มีระยะเวลาดำเนินโครงการ ยี่สิบ เดือน สำหรับรถมินิบัสไฟฟ้าเคลื่อนที่อัตโนมัติ ไร้คนขับ เป็นรถขนาด ยี่สิบ ที่นั่งให้บริการฟรีไม่มีการเก็บค่าโดยสาร โดยใช้บริการผ่านการสื่อสารเครือข่าย ห้าจี กับแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้น ประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถเรียกรถและจองที่นั่งได้ล่วงหน้า รวมทั้งสามารถดูตำแหน่งปัจจุบันและเวลาที่รถจะมาถึง ในระยะแรกจะมีการทดลองวิ่งให้บริการแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ในเส้นทางรอบบึงพระราม อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันศุกร์วันอังคารเวลา เก้าถึงสิบเจ็ด นาฬิกา โดยสามารถเรียกรับบริการผ่านแอปพลิเคชัน ห้าจี Auto Bus ได้ณป้ายจอดรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับ สี่ แห่งรอบบึงพระราม ได้แก่ หนึ่ง ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นเมืองพระนครศรีอยุธยา สอง วัดมหาธาตุ สาม วัดธรรมิกราช สี่ วัดพระราม รวมระยะทางทั้งสิ้น สองจุดแปด กิโลเมตร นายไตรรัตน์วิริยศิริกุลรักษาการเลขาธิการกสทช.กล่าวว่า ปัจจุบันสังคมโลกมีการเปลี่ยนแปลง ทางเทคโนโลยีดิจิทัลเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ยานยนต์ไร้คนขับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ของการพัฒนาด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร ส่วนมากมักอยู่ในประเทศพัฒนาแล้วซึ่งมีความพร้อมมากกว่าไทย สำหรับประเทศไทย ถ้าพูดถึงยานยนต์ไร้คนขับถือว่าเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆ แต่ไม่สามารถปฏิเสธเทคโนโลยีนี้ได้ ดังนั้นจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวให้ทันเทคโนโลยี แนวทางหนึ่งของการสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ให้ก้าวทันต่อการปรับตัวสู่ยุคยานยนต์ไร้คนขับ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ คือการสร้างหรือต่อยอดองค์ความรู้ สร้างบุคลากรด้านเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง กับพัฒนายานยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ กสทช จึงมอบหมายให้มจทรวมกับภาคเอกชนศึกษาวิจัย โครงการสร้างรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับต้นแบบ ด้วยเทคโนโลยี ห้าจี เพื่อรองรับประชาชนและนักท่องเที่ยวในเขตโบราณสถาน มุ่งเน้นให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล และบรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุนอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากจะช่วยพัฒนาต่อยอดอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าไร้คนขับในไทยแล้ว สิ่งที่จะได้ตามมาคือช่วยลดมลพิษ จากการสันดาปของเครื่องยนต์และมลพิษทางเสียงจากรถขนส่งนักท่องเที่ยว และบุคคลทั่วไปจำนวนมากในเขตโบราณสถาน ถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย เทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้เมืองประวัติศาสตร์อย่างอยุธยาเป็นเมืองที่น่าอยู่ และน่าท่องเที่ยวระดับสากล ช่วยยกระดับการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น นายไตรรัตน์กล่าว ด้านดรยศพงศ์ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนาความยั่งยืน และหัวหน้าศูนย์วิจัย Move Mobility Vehicle Technology Research Center มจท กล่าวว่าการพัฒนารถบัสไฟฟ้าขับเคลื่อนอัตโนมัติ ห้าจี ต้นแบบคันนี้ ประกอบด้วยการวิจัยพัฒนาในหลายส่วน ทั้งการพัฒนาและติดตั้งระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ เข้าไปในรถบัสไฟฟ้าซึ่งถูกผลิตในประเทศไทย การพัฒนาระบบควบคุมรถจากข้อมูลที่ตรวจวัดได้จากเซ็นเซอร์ การทำแผนที่ความละเอียดสูงในเส้นทางวิ่งที่กำหนด และการเขียนโปรแกรมในการควบคุมและสั่งการรถบัส โดยรถบัสมีความสามารถการขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับ สาม ซึ่งจะขับเคลื่อนได้เองตามเส้นทางวิ่งที่กำหนดไว้ แต่ยังมีความจำเป็นต้องมีพนักงานขับขี่นั่งอยู่หลังพวงมาลัย เพื่อความปลอดภัยและการตัดสินใจในบางสถานการณ์ รวมไปถึงการจัดทำระบบสื่อสารข้อมูลผ่านเครือข่ายไร้สาย ห้าจี ที่จะทำให้รถสามารถสื่อสารกับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จองที่นั่งผ่านแอปพลิเคชันได้ ทั้งหมดนี้ต้องใช้ความร่วมมือจากหลายฝ่ายทั้งในมจทและกับภาคีภายนอก นับเป็นรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับคันแรก ที่พัฒนาจากหน่วยงานเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนไทยทั้งสิ้น สำหรับโครงการนี้จะเป็นการสื่อสารแบบ ซี วี สอง เอ็กซ์ คือ Cellular Vehicle to Everything คือทำให้รถสามารถรับส่งข้อมูลผ่านระบบโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ กับศูนย์ข้อมูล Data Center ซึ่งในเบื้องต้นได้ทำเป็นแอปพลิเคชันบนป้ายจุดจอดรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเรียกให้รถมารับที่จุดจอดที่กำหนดไว้ ระบบที่พัฒนาขึ้นมานี้ สามารถต่อยอดไปสู่การเชื่อมต่อยานยนต์กับการใช้งานด้านอื่นอีกมากมายในอนาคต ได้แก่การเชื่อมต่อข้อมูลกับผู้โดยสารหรือผู้ให้บริการการเชื่อมต่อกับคนเดินเท้า หรือยานยนต์คันอื่นรวมถึงป้ายสัญญาณไฟจราจร ตลอดจนการรายงานอุบัติเหตุบนเส้นทาง ที่ทำให้การเดินทางสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ดรยศพงศ์กล่าว ขณะที่นายสยามเตียวตรานนท์ กรรมการผู้จัดการบริษัท ในฐานะตัวแทนในส่วนภาคเอกชนกล่าวว่า ที เค ซี ได้รับโอกาสจากทางมจท ให้เข้ามาร่วมงานในส่วนของงานวิจัย อาร์ แอนด์ ดี ในการดีไซน์ตัวระบบ ซึ่ง ที เค ซี มีจุดแข็งเรื่อง ไอ ที การสื่อสารและซอฟต์แวร์ จึงใช้จุดแข็งมาพัฒนาซอฟต์แวร์ในระบบสื่อสารผ่านมือถือ ห้าจี เพราะรถบัสจะวิ่งได้ต้องมีการสื่อสารตลอดเวลาเพื่อวิ่งตามช่องทางที่กำหนด ยอมรับว่าแรกๆมีข้อที่ต้องแก้ไขมากมายเพราะเป็นรถบัสไร้คนขับ และยังเป็น อี วี คันแรกในประเทศไทยด้วย นอกเหนือจากนี้ ที เค ซี ยังได้รับหน้าที่ทำแท่นชาร์จ อี วี รวมกับมจท ซึ่งเป็นแท่นชาร์จที่ผลิตตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ทำโดยฝีมือคนไทยทั้งหมดใช้วิศวกรคนไทยล้วนๆจากมจท และ ที เค ซี ร่วมกัน ผมเชื่อว่าเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอน คือรถยนต์ อี วี กึ่งไร้คนขับ ถ้ามหาวิทยาลัยไม่ได้รับโอกาสได้ทุนจากกองทุน กทปส โอกาสที่คนไทยจะได้ริเริ่มทำวิจัยออกมาเป็น product หนึ่งแทบไม่มีเลย เพราะต้องลงทุนมหาศาลครั้งนี้จะเป็นครั้งแรก ที่ทำออกมาได้และเป็นรถบัส อี วี ไร้คนขับคันแรกของไทย ส่วนโอกาสจะขยายหรือไปต่อเวลานี้มีกระทรวง อว ได้มองเห็นพลังของเด็กไทย คนไทยอาจนำไปต่อยอดทำสเกลให้ใหญ่ขึ้น แล้วเป็นการสร้างโอกาสในอุตสาหกรรมรถยนต์ไร้คนขับที่เป็น อี วี ซึ่งเป็นเมกะเทรนด์แน่นอน ให้มีโอกาสเติบโตได้แน่นอน สยามกล่าวทิ้งท้าย